ไปเข้าเตานึ่งกันเถอะน้องหอย หอยได้แล้ว น้ำจิ้มได้หรือยังนะ อูมามิ <laughs> อร่อยที่สุดในสามโลกเลยจ้า หอยจ้าหอยแมลงภู่จ้าสดๆร้อนๆน้ำจิ้มอร่อยเฮ้ย
แม่ค้าจ้าเอาหอยจ้า
จ้าเท่าไหร่ดีจ้ามา
อือแม่ค้าทำไมหอยแมลงภู่ของร้านแม่ค้าเนี่ยถึงได้มีกลิ่นแรงกลิ่นเหม็นแบบนี้ล่ะ
เออคือสั่งหอยหน่อยครับ
เดี๋ยวก่อนจ้ะกลิ่นเหม็นอย่างเงี้ยลูกค้าลูกค้าลูกค้าจะซื้อได้ยังไง
นี่มันจะไปเหม็นได้ยังไงออกจะสดใหม่ขนาดเนี้ย และอีกอย่างหนึ่งอะนะดูนี่นะ มันสดมันร้อนมันอร่อยขนาดนี้เขาจะไม่ซื้อกินได้ยังไงฮะ
ไม่ใช่ว่าตั้งใจกินให้อร่อยเพื่อหลอกให้ฉันซื้อเหรอ กลิ่นแรงขนาดนี้ถ้าเกิดว่าคนอื่นเขากินหอยแมลงภู่ที่ร้านแม่ค้าแล้วท้องเสียขึ้นมาจะทำยังไงเดือดร้อนนะรับผิดชอบไหม
เน่คุณมิวจ๊ะมันยังไม่มีใครกินแล้วท้องเสียเลยนะจ๊ะและอีกอย่างหนึ่งอะหอยฉันอะมันสด
แต่เธออย่าลืมนะว่าฉันเป็นเจ้าของที่แล้วมาเถียงเจ้าของที่ชอดๆแบบเนี้ยเก็บของแล้วก็ออกไปวันนี้เลยไป
เฮ้ยมันจะมาไล่กันแบบนี้ได้ยังไงอะค่าเช่าก็จ่ายครบทุกเดือนไม่เคยขาดสักเดือนเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งอะนะ สัญญาก็ยังไม่หมดด้วยทำแบบนี้มันจะได้ได้ไงฮะ
โอ๊ยฉันไม่รู้แหละแต่ถ้าเกิดว่ามีวันไหนที่ลูกค้ากินแล้วเขามาโวยขึ้นมาก็เตรียมเอาของเนี่ยออกไปขายที่อื่นได้เลย
ขายที่อื่นได้เลย หายไปไหนกันหมดเนี่ย หอยจ้าหอยแมลงภู่สดสดร้อนๆเลยจ้าไม่สดแม่ค้ายินดีคืนเงินนะจ๊ะอุ๊ยพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มหอยไหมจ้า
หอยเหรอ
จ้าสดมากเลยจ้า
โหสดอะไรเหม็นก็เหม็น
เฮ้ยอะไรเนี่ยหอยไม่สดกินไม่ได้ยังไง มาจ้าหอยแมลงภู่ชุดละสามสิบบาทจ้า
หอยแมลงภู่ซูซ่าเอาชุดหนึ่งจ้ะแม่ค้า
ชุดหนึ่งนะจ๊ะได้เลยจ้า
สามสิบบาทใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้าลดราคาจ้า
จัดมาเลย
ของฉันอีกชุดหนึ่งนะจ๊ะ
ได้จ้าใจเย็นนะจ๊ะอ่า
นี่ค่ะ
ทอนสิบบาทนะจ๊ะ ขอบใจจ้า ชุดหนึ่งนะ
ใช่จ้า
นี่จ้า เออนี่จ้าสิบบาท
ขอบคุณนะจ๊ะ
อ้าวพ่อหนุ่มเน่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 จำได้นะเมื่อกี้ยังบอกว่าหอยร้านเจ๊เนี่ยเหม็นอยู่เลย
แหมเจ๊ช่วงนี้สิ้นเดือนอ่ะฉันก็ไม่ค่อยจะมีตังค์ฉันเห็นอะไรลดราคาฉันก็ซื้อหมดแหละเอาชุดหนึ่ง
เอากี่ชุดดีจ๊ะชุดเดียวเหรอชุดเดียวนะเฮ้ย อีจ้าขอบคุณนะจ๊ะ ขายดิบขายดีลูกยี่ขายสามสิบตั้งนานละ
นี่ อือหือ อร่อย อะไรเนี่ย เอ้า เอ้า แม่ค้าร้านนี้นี่ยังไงเนี่ย มีแต่อันที่มันแบบไม่มีเนื้อ ขายเปลือกให้แล้วไงอ๋อนี่ไง อืม ไม่เป็นไรให้อภัยน้ำจิ้มแซ่บสะใจดี อืม
โอ้ย เปลือก ตัวใหญ่ก็ยังเป็นเปลือก เฮ้ยนี่ไง อะไรเนี่ย หอยก็ไม่สดแถมเปลือกยังเยอะอีก กินนี่กินเปลือกหอย
แม่ค้าเหมือนเดิมจ้า
ได้เลยจ้า อ่ะ
อืม
ดีจังไม่รอนานๆไม่บั่นทอนหัวใจ
แม่ค้าฉันไปก่อนนะ ตังอยู่นี่นะจ๊ะ
จ้าวางไว้เลยจ้า ขอบใจนะ
ไปรับที่ไหนมาเนี่ยทำไมอร่อยอย่างงี้
จ้า
หืม แม่ค้าเก็บตังค์จ้า อ่ะ
สามสิบจ้าวางไว้เลย
แม่ค้าทำอะไรอ่ะ
อ๋อ ก็พอพอพอดีขยะมันเต็มมาจ้ะก็เลยเทออก
อื
<laughs> แต่ก็ทิ้งแบบนี้ไม่ได้หรอกต้องล้างก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะว่าเอามันเหม็นน่ะ
ม อ๋อ
<laughs> จ้ะเอ๊ะอะไรจ้ะ
ฉันมาเอาโทรศัพท์จ้ะ
อ๋อ
เดี๋ยวฉันไปแล้วนะ
จ้ะ
เจ๊บัว ทำไมถึงเอาเปลือกหอยมาตากล่ะคะ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกพอดี มีร้านเขามารับเปลือกหอยไปทำแบรนด์เนมอ่ะ
แปลกคน
<laughs> นี่ แล้วเธอมายุ่งเรื่องของฉันทำไมจ๊ะอ๋อฉันรู้ละก็เพราะเป็นคนแบบนี้ไงผัวถึงทิ้งอ่ะ
คุณบัวคอยดูนะฉันจะไปบอกคุณมิ้วให้ไล่คุณบัวออกไม่ให้คุณบัวมาขายของตรงนี้แล้วคอยดู
ก็ไปสิ อืม ท่าทางจะไม่ดีละ ขายได้อีก
เจ๊ วันนี้มาสั่งกลับบ้านจ้าเมื่อกี้กินอร่อยมากเลย
จ้า ได้เลยจ้าเอากี่ถุงดีจ๊ะ
เอาถุงหนึ่งก่อนเพราะว่าอืมอยู่บ้านก็คิดอะไรไม่ออกก็คิดถึงหน้าเจ๊คิดถึงหอย
ถุงหนึ่งเนาะ อาจ้า
สี่สิบบาทไม่ต้องทอน
ขอบคุณนะจ๊ะ
ฉันคอยถึงหนูจ้ะ
หนึ่งถุงนะจ๊ะ
ใช่จ้าแซ่บมากเลยเจน้ำจิ้มร้านเจเนี่ย
แน่นอนทำเองกับมือจ้ะหอยก็สด
อุ้ย อุ้ยไปแล้วนะจ๊ะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
เจ๊เอาใส่ถุงให้ฉันกลับบ้านถุงนึงด้วยนะ
จ๊ะ ได้เลยจ้า อ่ะนี่จ้ะทั้งหมดหกสิบ
หกสิบ นี่จ้ะ
เรียบร้อยจ้ะ ขอบคุณนะ
จ้า
เฮ้ย ทำไม ไม่มีหอยเลยมีแต่เปลือกเนี่ย ไม่มีไม่มีสักตัวจ๋าจ๋ามานี่เดี๋ยวนี้
ค่ะ ค่ะมาแล้วค่ะ
เธอไปซื้อหอยจากร้านไหนมาเนี่ยทำไมมันถึงไม่มีหอยเลยมีแต่เปลือกเนี่ยหอยหายไปไหน
ร้านหอยแมลงภู่ซู่ซ่าไงคะ
ที่เขาเช่าที่ฉันเนี่ยนะ แต่มันแปลกมากเลยนะมันไม่มีหอยเลยสักตัวนะเธอดูสิ
จริงด้วยค่ะ
ฉันว่ามันแปลกๆแล้วไปดูที่ร้านกันเถอะ
ค่ะ
หอยแมลงภู่จ้าจะหมดแล้วนะจ้าชุดละสามสิบบาทจ้า
นี่แม่ค้าทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะฉันสั่งหอยนะไม่ใช่เปลือกหอยเนี่ยเปลือกหอยเต็มเลย
จริงแม่ค้าไม่เชื่อดูนี่มีแต่เปลือก ไม่มีหอยสักตัวมันเป็นไปได้ยังไงนะฮะ
อะไรของพวกแกเนี่ยคือก็เห็นอยู่นี่ว่ามันมีหอยทุกตัวเนี่ยไม่เห็นหรือไง ไม่เชื่อก็ถามลูกค้าฉันสิ
อืมใช่เนี่ยหอยเต็มเลยทุกตัวเลย
พวกแกตั้งใจโกงกินหอยเสร็จแล้วเอาเปลือกมาคืนฉันใช่ไหมล่ะทำแบบนี้ได้ยังไงฮะ
ไม่ใช่นะ เฮ้ยนี่ไงโอ้โห นี่ไง เนี่ยมีแต่เปลือกเนี่ยแม่ค้าทำแบบนี้ได้ยังไงแบบนี้
เอามานี่นะ
เอาเปรียบผู้บริโภคอะไรชัดแบบนี้ฉันแจ้งตำรวจจับแม่ค้าได้เลยนะ
คือฉันไม่ตั้งใจอ่ะคือคือว่าฉัน
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรน้อง
ขยะไหมคะ
ไม่ได้ครับทิ้งตรงนี้ไม่ได้มันเหม็น นู่นนู่นข้างหลังเลยไปเลย
ค่ะ
เร็ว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  อืมทิ้งไม่ดูเลย
จะให้ไปทิ้งที่ไหนเนี่ย แต่ก็เหม็นจริง ต้องล้างก่อนทิ้งหรือเปล่าเนี่ย อือหือ อันนี้ก็เน่าแล้วนี่ ทำไงดีเนี่ยขายก็ไม่หมด หรือว่า แกะเอาเนื้อหอยทิ้ง แล้วเอาเปลือกไปล้างตากแดด อืมความคิดดีนะเนี่ย ทำไมแกะยากแกะเย็นแบบนี้เนี่ย
นี่ไงฉันว่าแล้วว่าเธอจะต้องสร้างความเดือดร้อนในที่ของฉันจริงๆด้วย
คุณมิวครับยายแม่ค้าคนนี้ขายหอยที่มีแต่เปลือกไม่มีเนื้อสักตัวเลยครับคุณมิว จริงไหมคิว
ใช่เอาเปลือกมาให้เนี่ยฉันจะกินยังไงฮะ
ฉันสั่งมาฉันก็ได้แต่เปลือกเหมือนกันนี่ต่อไปเนี้ยไม่ต้องมาขายที่นี่แล้วนะเก็บของวันนี้แล้วก็ออกไปเลยฉันยกเลิกสัญญา
คุณมิวคะคือฉันขอโทษค่ะ
ไม่ต้องมาขอโทษแล้วน้ำหน้าอย่างแกไม่เหมาะสมที่จะได้โอกาสดอกย้ายออกไปได้หรือแค่พังร้านฮะ
รีบเก็บของออกไปให้หมดภายในวันนี้เลยนะถ้าฉันยังเห็นเธออยู่นะเธอโดนแน่
พังร้านสักทีดีไหมเนี่ย
เอาหอยไหมจ๊ะพ่อหนุ่ม
โอ๊ยไม่เอาหรอก
ฉันให้ฟรีเลยนะไม่มีใครเอาเลยเหรอ
งั้นผมขอนะเจ๊
นี่ ลงของชาเบง
ไม่ได้อะช็อปโรงครัวของช็อปไม่ได้มาตรฐานเลยอะช็อปดูสิหม้อหุงข้าวก็เล็กนิดเดียวไหนจะหม้อไหนจะกระทะอีกวันหนึ่งอะเราต้องทำส่งเป็นพันกล่องเลยนะแล้วแบบนี้เราจะทำส่งเขาทันเหรอ
แต่ว่าครัวเพื่อนบ้านที่อยู่ในละแวกเนี้ยค่ะเขาก็แบ่งกันไปทำที่บ้านนะคะ
ครัวเพื่อนบ้านไม่ไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาดถ้าปล่อยให้คนอื่นเขาต้องไปทำเองเนี่ยแล้วมาตรฐานมันจะผ่านไหมอย่าลืมสิว่าเราต้องมีมาตรฐานนะถ้าเกิดว่าไม่ผ่านขึ้นมาโดนปรับกันอีกมิวไม่ยอมเสียค่าปรับแน่ๆอะช็อปอย่าทำให้มิวต้องเสียชื่อนะ แล้วข้าวสารเนี่ยต้องใช้ข้าวสารที่ได้รับมาตรฐานเท่านั้นข้าวสารของช็อปอะอะไรก็ไม่รู้มิวไม่ใช้หรอกนะมิวว่าใช้ของมิวดีกว่าเช็คมาแล้วว่าผ่านแน่นอน
แล้วช็อปจะต้องลงทุนค่าข้าวสารเพิ่มอีกเท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งแสนบาท
ก็ได้
ส่วนข้าวอ่ะเดี๋ยวมิวจะมาส่งให้เย็นนี้นะแล้วพรุ่งนี้มิวจะมารับตรงเวลาทำให้ตรงเวลาด้วยล่ะ
คุณช็อปครับ คุณช็อปเช็คให้ดีๆนะครับว่าใช่พวกสิบแปดมงกุฎหรือเปล่า เหมือนผมเคยเห็นข่าวในโทรทัศน์เลยครับหน้าตาคล้ายคุณมิวมากเลยครับคุณช็อป
นี่นายจำผิดหรือเปล่าอ่ะ มิวเขาเป็นแฟนเก่าฉันนะ
แฟนเก่าแต่คุณช็อปกับคุณมิวเนี่ยก็เลิกกันไปตั้งหลายปีแล้วนะครับ
นายไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นหรอกเดี๋ยวฉันจัดการเอง นายทำหน้าที่เรื่องครัวไป
นี่ช่วยเร่งมือหน่อยได้ไหมอ่ะมันจะไม่ทันแล้วนะรู้ไหมว่าถ้าเลทก็ต้องโดนปรับเงินอีกนะ
โอเค ฉันรู้แล้วนะ เรียบร้อยแล้วมิวไปได้เลย
ครบแล้วใช่ไหม
อามครั้งหน้าเราต้องเร่งเวลาให้ไวกว่านี้นะ
ได้ครับ
ไป
ช็อปน้ำที่เอาไปส่งวันนี้มันไม่ได้ตามที่ตกลงเลยนะแล้วเป็นอะไรอ่ะแค่ทำให้มันได้มาตรฐานนะแค่นี้ทำไม่ได้หรอสูตรแค่นี้ทำมันไม่ได้หรือไงส่งไปเนี่ยแล้วเสียค่าปรับอีกแสนนึงใครจะรับผิดชอบเงินทั้งนั้นเลยนะที่ต้องเสียไปอ่ะ
แสนหนึ่งเลยเหรอมิว แล้วช็อปต้องทำยังไงอะ
พรุ่งนี้ก็ลองทำใหม่แล้วกันแล้วก็ลองปรับสูตรหน่อยลดหวานให้มันน้อยลงเห็นเขาบอกเขาไม่อยากกินหวานกันทำใหม่แล้วก็ไม่ต้องจ่ายเงินมิวหรอกพรุ่งนี้ก็ค่อยดูกันอีกทีเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปส่ง ช็อป น้ำที่ส่งไปวันนี้ได้ตรงตามมาตรฐานเลยนะ แล้วก็ได้แสนหนึ่งด้วย
แล้ว ไหนแสนนึงอะ
ช็อปอย่าลืมสิว่าเมื่อวานอะช็อปทำได้ไม่ตรงตามมาตรฐานแล้วก็โดนปรับแสนหนึ่งวันนี้ได้แสนหนึ่งก็หักกันไป วันนี้ก็ไม่ได้นะ แต่ไม่เป็นไรหรอกช็อป อย่างน้อยอะถ้าพรุ่งนี้ช็อปทำได้ตรงมาตรฐานตามเดิมเนี่ยยังไงพรุ่งนี้ก็ได้แสนหนึ่งแน่นอนอยู่แล้วช็อปไม่ต้องห่วงนะ
ขอบคุณนะมิว
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวมิวกลับก่อนนะแล้วพรุ่งนี้ก็ส่งให้ทันตามเวลาอย่า late รู้ไหม
อาร์มเร็วๆหน่อยดิมันจะถึงเวลาแล้วนะ ไอ้มัวทำอะไรอยู่อ่ะอีกตั้งหลายร้อยกล่องเมื่อไหร่จะเสร็จ
ช็อป นี่ยังทำไม่เสร็จอีกเหรอนี่มัน late แล้วนะแล้วยังไงอ่ะวันนี้ถ้าทำไม่เสร็จอ่ะก็โดนปรับเงินอีกนะไหนช็อปบอกว่าช็อปจะทำให้เสร็จช็อปจะทำไม่ทันไงแบบเนี้ยกำไรมิวก็หดหายหมดสิช็อป แล้วเนี่ยทำกันอยู่แค่นี้เนี่ยนะ แบบเนี้ยมันจะทำทันส่งได้ยังไง
ช็อปขอโทษเดี๋ยวช็อปจะรีบแก้ไขเลยนะ
แก้ไขเหรอช็อปยังไงวันนี้มันก็ไม่ทันอยู่แล้วโดนปรับอยู่แล้วแสนหนึ่งช็อปอะรับผิดชอบอะไรได้ไหม
แสนหนึ่งใช่ไหม
ช็อปไม่ต้องเอามาให้มิวหรอกเดี๋ยวมิวค่อยเอาไปหักกับของวันพรุ่งนี้ก็ได้แต่ว่ายังไงวันนี้ก็ต้องสั่งข้าวสารเพิ่มนะ
แล้วค่าข้าวสารเท่าไหร่อ่ะ
แสนหนึ่ง
อ่ะ
แล้วพรุ่งนี้ก็ทำไม่ทันด้วยจะได้ส่งตามเวลาเดี๋ยวก็โดนหักอีกหรอก
ส่งมา เรียบร้อย
วันนี้ทันเวลานะงั้นเดี๋ยวมิวรีบไปละ
สั่งกันให้เรียบร้อยด้วยนะ
ช็อป ข้าวกล่องช็อปอ่ะมันไม่ได้มาตรฐานอีกแล้วนะเนี่ยจนเขาส่งคนอ่ะมาตรวจสอบคุณภาพแล้วก็เช็ค คิว ซี ของเราแล้วด้วยอ่ะ
ฉันน่ะได้รับหน้าที่ให้มาตรวจสอบ คิว ซี โรงครัวแห่งนี้ ขอดูหน่อยนะว่าคุณภาพเป็นยังไง ครัวก็เป็นครัวเปิด แล้วดูฝุ่นสิเนี่ย แล้วไหนจะแมลงวันอีก แบบนี้มันจะได้มาตรฐานไหมเนี่ย
แล้วอย่างนี้คุณปังพอจะมีวิธีช่วยพวกเราสองคนไหมคะ ช็อปช็อปก็เอาเงินให้เขาไปสิเขาจะได้ไม่บอกยกเลิกสัญญาเราไง
คุณปังครับ นี่ สินน้ำใจเล็กๆน้อยๆครับ ยังไงรบกวนช่วยพวกเราด้วยนะครับพวกเราลงทุนไปเยอะเลยครับ
ก็ได้ค่ะ ฉันเห็นแก่ว่าที่พวกคุณลงทุนมาเยอะแล้วนะคะ ฉันจะช่วยก็ได้ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
คราวหน้าก็ต้องพยายามปรับปรุงให้ดีกว่านี้นะช็อปจะได้ไม่มีปัญหาแบบนี้อีกอะ
ชอบอ้ามคือเป็นคนแบบนี้เนี่ยเฮ็ดเขากล้องหมักหลายแล้วก็เอาไปกล้องเก็บไว้หลังสวนจ้ะกล้องใหญ่ซ้ำภูเขาแล้วส่งกินเหม็นเหม็นคือเฮ็ดแบบนี้ฮะหาเบิ่งเด้อหาบ่ไปจัดการให้สาวเรื่องแท้ๆเลย
คุณช็อปครับ ผมว่าผมเริ่มได้กลิ่นไม่ดีแล้ว คุณช็อปทำใจได้เลย โดนโกงชัวร์
โหย
อืมเนี่ยเงิน แล้วก็อย่าลืมส่วนแบ่งฉันล่ะ
ได้จ้าก็โอนตรงตลอดนั่นแหละ
มีงานหน้าก็เรียกแล้วกัน
แน่นอน
มิว ทำไมมิวทำแบบนี้อ่ะ
ข้าวกล่องไงข้าวกล่องช็อปอ่ะมันไม่ได้มาตรฐานอีกแล้วนะเนี่ยมิวกำลังจะกลับไปบอกช็อปพอดีเลยว่าทำข้าวกล่องยังไงให้มันไม่ได้มาตรฐานขนาดเนี้ย
ไม่ได้มาตรฐานเหรอช็อปรู้ทุกเรื่องนะ จ่าเพื่อนบ้านช็อปมันมาบอกแล้วว่ามิวเอาข้าวกล่องช็อปไปทิ้งทุกวันเลยอ่ะ
ฉลาดได้สักทีเนาะ โอ๊ยนึกว่าจะโง่ให้หลอกอีกสักปีสองปีซะหน่อยในสัญญามีตั้งห้าปี
มิวมิวรู้บ้างไหมว่าทุกวันเนี้ยช็อปเหนื่อยขนาดไหนช็อปลงทุนทั้งเงินลงทุนทั้งแรงตื่นแต่เช้ามาต้องมาใส่ผ้ากันเปื้อนอะไรบ้าบอเนี้ย มิวว่าทิ้งข้าวกล่องช็อปแบบเนี้ยแล้วเงินช็อปก็ไม่ได้สักบาทช็อปลงกับมิวไปกี่ล้านแล้ว
เยอะอยู่นะช็อปแต่มันก็ช่วยไม่ได้อ่ะคือช็อปเองก็โง่เองแล้วมิวก็ไม่ได้ตั้งใจก็กะว่าจะหลอกเอาสักหน่อยแต่ช่วยไม่ได้นี่มีให้หลอกเรื่อยๆเรื่อยๆทีละแสนแสนแสนมิวก็อยู่กินสบายไง
เออช็อปมันโง่เองช็อปมันผิดเองที่ไว้ใจมิว แต่ต่อไปนะมันจะไม่มีอีกแล้ว อาร์มจัดการ
จะทำอะไรอ้า
อาร์ม เดี๋ยวนายพาตัวไปโรงพักด้วยแล้วก็บอกตำรวจด้วยนะ ว่าให้จัดการขบวนการแกงข้าวกล่องให้หมดอะ
ได้ครับคุณช็อป แต่คราวหน้าคราวหลังเนี่ยคุณช็อปต้องดูคนให้ดีๆนะครับ อย่าให้โดนหลอกอีก ไป